เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณภราดร เตียรณปราโมทรองผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมตลาดหุ้นไทยเองถือว่าเคลื่อนไหวขึ้นลงไม่มากนักเมื่อเทียบกับหลายประเทศนะครับอย่างอเมริกาเนี่ยวันหนึ่งนี่ขึ้นลงกันที 300-400 จุดเราเห็นประจำเลยตอนนี้มองภาพของตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ครับภาพตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการ wait and see นะเฝ้ารอดูนะครับ เรื่องสำคัญเลยก็คือการประชุมนะครับของนาโต้ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับสิ่งที่ต้องดูในการประชุมนาโต้ก็คือว่าทางด้านของนาโต้เนี่ยจะมีการส่งยุทโธปกรณ์นะครับให้กับยูเครนเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือทางนาโต้จะมีการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอ เพราะว่าถ้าไปดูราคาหุ้นต่างๆมาเนี่ยตั้งแต่มีประเด็นรัสเซียยูเครนนะครับที่ปรับฐานลงไปเนี่ยตอนนี้ก็กลับขึ้นมาแทบจะเหนือแทบจะอยู่ใกล้ๆกันกับตอนก่อน
ฮะ
รัสเซีย เข้าโจมตียูเครนอีกนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับพอนาโต้ประชุมเนี่ยถ้าเกิดท่าทีมันไม่ค่อยผ่อนคลายอะไรขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องดูอย่างหนึ่งนะครับก็คือส่วนต่างนะครับระหว่าง
ครับ
bond yield สหรัฐ10 ปีกับ2 ปีตอนนี้มันแคบลงมาเรื่อยๆนะครับจนแทบจะต่ำศูนย์แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่มีท่าทีอะไรดีขึ้นเนี่ยถ้าเกิดลงไปต่ำศูนย์นะครับในส่วนต่างตรงนี้มันจะทำให้เกิด
ครับ
inverted yield curve นะครับหรือว่าความกังวลว่าจะเกิด
อืม
recession ใน step ถัดไปนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ต้องเฝ้าดูก็เลยเชื่อว่าตลาดเนี่ยน่าจะแกว่งในกรอบนะครับแคบๆในการเฝ้ารอดูนะครับประเมินไว้ที่แนวรับ 1,660 นะครับแนวต้าน 1,685 จุดครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่น่าจะมีผลกระทบต่อทิศทางอัตราเงินเฟ้อด้วยนั่นก็คือราคาน้ำมันนะคะเริ่มฟื้นกลับคืนมาอีกครั้งค่ะเราประเมินสถานการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับราคาน้ำมันก็ตามเหตุการณ์เลยทุกวันนี้ต้องดูเป็นไปตามวันทีละวันเลยนะครับเหตุการณ์ถ้าเกิดมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับระหว่างรัสเซียยูเครนราคาน้ำมันก็จะย่อถ้าเกิดมีความไม่แน่ไม่นอนมากขึ้นก็จะขยับขึ้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับสุดท้ายผมว่าราคาน้ำมันจะขึ้นเพียงแค่ช่วงสั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าทุกอย่างผ่อนคลายลงมาจริงเนี่ยบวกกับถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยเพื่อจะมาชะลอเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทีไรเนี่ยราคาน้ำมัน commodity ต่างๆจะคอยทยอยปรับลงตามด้วยนะครับ
อืม ในช่วงที่ผ่านมาผมว่านักลงทุนรายย่อยของบ้านเราเองเพิ่ม position เพิ่มจำนวนการถือหุ้นอยู่พอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะที่เรามีการตกลงไปแรงๆสักรอบหนึ่งเนี่ยนะฮะตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีในการ ผ่องถ่ายหุ้นที่ซื้อมาออกไปบ้างไหมหรือว่าเรายังมั่นใจว่าให้ถือหุ้นไทยต่อไปได้ครับ
ครับสำหรับหุ้นไทยนะครับเราประเมินว่ามันมีโอกาสที่จะไปได้นะครับถ้าตาม valuation พื้นฐานเนี่ยมันดูค่อนข้างจะไม่แพงนะครับ PE อยู่ประมาณแค่18 เท่ากว่าเองนะครับขณะที่ดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยยังทรงตัวในระดับต่ำแบบนี้เป็นความได้เปรียบนะครับเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยคนอื่นขึ้นเนี่ยตามกลไก
ครับ
PE เขาจะเทรดได้ต่ำลงเรื่อยๆแต่บ้านเรายังเทรดได้ PE ในระดับสูงขึ้นมาได้นะครับเทรนทางด้านของ เศรษฐกิจก็มีโอกาสที่จะฟื้นได้ดีจากตัวเองนะครับที่เป็นแถวทางฐานที่ต่ำส่วนหุ้นนะครับหน้าหุ้นผมว่านักลงทุนรายย่อยอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีกฎมาตรการของทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ออกมานะครับเรื่องของการเพิ่มเกณฑ์ cash balance ต่างๆครับดังนั้น
<chuckles> ใช่ครับ
หุ้นที่มีความร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโอกาสนะครับยิ่งแพงๆ PE สูงๆเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเร็วๆอะไรแบบนี้มันอาจมีโอกาสที่จะชะลอลงนะครับเพราะว่าถ้าเกณฑ์ที่มันเข้มข้นขึ้นของตลาดเริ่มวันที่4เนี่ยมันจะทำให้คนที่สร้างราคาก็จะสร้างได้ยากนะครับคนที่จะเข้าไปลงทุนใหม่ก็จะดูเรื่องของ valuation อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็จะให้ไว้นะในการเลือกหุ้นในเชิงพื้นฐานมากขึ้นหรือว่าโฟกัสที่หุ้นขนาดใหญ่เพิ่มเติมมากขึ้นก็ได้ครับ
ค่ะ จังหวะแบบนี้เนี่ยนะคะ เราแนะนำหุ้น top pick ยังไงล่ะคะสำหรับนักลงทุนในช่วงเวลานี้นะคะ
ครับสำหรับหุ้น top pick นะครับภาพรวมปัจจัยภายนอกยังผันผวนอยู่นะครับแล้วก็หุ้นขนาดเล็กก็ต้องเริ่มระมัดระวังมากขึ้นหลังจากที่ตลาดเข้ามาโฟกัสเนี่ยผมว่าก็โฟกัสไปที่หุ้นขนาดใหญ่ละกันแล้วก็ต้องดูเทรนด์อีกอย่างหนึ่งก็คือ หุ้นเนี่ยในทางด้านของต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มมาโฟกัสที่หุ้น growth stock มากขึ้น
ครับ
ครับหรือว่าหุ้น tech หรือหุ้น tech บ้านในเมืองไทยเนี่ยมันมีอยู่น้อยนะครับฉะนั้นผมว่าหุ้นใหญ่ที่เป็น
อืม
tech และน่าสนใจก็อย่าง KCE นะครับเพราะราคาปรับฐานลงมาเยอะมากเราดูหุ้น tech เมืองนอกเนี่ยฟื้นขึ้นไปเยอะมาก
ครับ
KCE ยังฟื้นมาไม่เยอะเลย
อืม
นะครับแล้วก็ราคายังห่างจากเป้าหมายที่เราประเมินไว้ พอสมควรนะครับเราประเมิน fair value นะครับไว้ที่ นิดนึงครับเพิ่ม fair value ไว้ที่90 บาทนะครับหุ้นใหญ่ตัวที่2ที่แนะนำแน่นอนก็หนีหุ้นใหญ่แล้วก็พื้นฐานดี
ครับ
PE ต่ำก็คือ AEON นะครับ
อะฮะ
AEON นี่ก็ลองไปดูกลุ่มเพื่อนๆเลยนะครับ PE สูงมากนะครับ AEON มี PE เพียงแค่9เท่าเท่านั้นนะครับแล้วก็เศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นนะครับจากการเปิดเมืองที่ดีขึ้นกำไร
ครับ
AEON ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับปีนี้เราประเมิน
อืม
AEON โตได้ประมาณสัก 9% นะครับ Fair Value เราให้ไว้ที่250 บาทครับ
ครับพวกกลุ่มการเงินนี่เรากังวลเรื่อง NPL ไหมครับทาง S&P เขาออกมาปรับลดระดับความน่าเชื่อถือแบงก์เพราะว่ามองว่า NPL มีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นในช่วง 24 เดือนข้างหน้านี้ครับ
ครับก็แน่นอนเวลา ทางด้านของ NPL หรือเรื่องของ GDP เนี่ยมันเป็นเทรนด์ของการขึ้นนะครับ GDP เราปรับขึ้นแค่มันเป็นการชะลอตัวลงนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยภาพยังเป็นการขยับขึ้นและถ้าไปเปรียบเทียบกับเมืองนอกใน GDP บ้านเราในปีนี้กับปีหน้าก็ยังโตแรงกว่าเมืองนอกแต่นั้นผมว่าถ้าเศรษฐกิจฟื้นยังไงพวกหุ้นกลุ่มแบงก์อะไรก็จะดีมากขึ้นแต่ว่าเวลากังวล NPL เรื่องพวกนี้มันทำให้กดดันช่วงสั้นแล้วหุ้นก็โดนกดดันไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะครับผมว่าพอค่อนข้างที่จะสะสมได้ครับ
ครับ
ค่ะขอคำแนะนำการเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มพลังงานหน่อยสิคะ
อา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปตท.สผ.นี่ปรับตัวรับกับข่าวราคาน้ำมันมาค่อนข้างพอสมควร ถ้าเรามองว่ามันยังมีความผันผวนอยู่เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ก็ตามเดิมเลยครับก็ปตท.สผ.นะครับก็ประเมินแนวต้านแล้วกันนะครับแนวต้านแรกให้ไว้ที่158นะครับถ้าไปตรงนี้ก็น่าจะติดๆหน่อยแต่ถ้าราคาน้ำมันขึ้นมาแรงกว่านี้เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ผ่านนี้แล้วก็ค่อยกระโดดตามเข้าไปได้นะครับผม
ครับ
ก็ประเมินว่าเทรดตามข่าวแล้วกันนะครับในช่วงสั้นเพราะว่าผมยังเชื่ออยู่ว่าในระยะถัดไปราคาน้ำมันมีโอกาสที่จะย่อลงตัวลงมากกว่าที่จะขึ้นนะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณพลาดอนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ